เหลือ เอ้ย10เท่าไหร่16
17ค่ะ รวมรีวิว
ของมา17ลูกตอนนี้เหลือแค่7ลูกลูกใหม่เหลือ7ลูกลูกค้าลูกรีวิวก็ยังว่างใครอยากได้ก็คือส่งฟรีให้มาลูกค้า ประมาณ130ชิ้นนะ130ตัวเสื้อเฟอร์เทียม90โล 4,900 ใส่ไม้ไว้ก่อนเลยลูกนี้ใส่ไม้ไว้ก่อนเลยแม่เสื้อยืดชายแขนสั้นค่ะเสื้อยืดชายแขนสั้นเหลือแค่ลูกเดียวแล้วนะ
สวยเกิน
เหลือแค่ลูกเดียวพี่
ชอบตัวนี้จังเลย
ลุ้นแบรนด์ได้โอ้โหวันนั้นรอบนั้นที่เราเปิดอ่ะก็คือแบบแบรนด์จึ้งโคตรล็อตใหม่พรีวิวมาเด็ดมาเจอฮาเล่แล้วแม่หนูกรี๊ดเลย ราคาแค่ 8,900 บาทนี้211เนาะ นะคะเสื้อยืดชายรหัส 211A ค่ะ
จระเข้
อุ้ยรวมรีวิวมีแค่5ก้อนมะ
ใช่ค่ะ
มีแค่5ก้อนพี่ลูกละ 8,900 เองได้ประมาณ400คลาสไซส์นะ คลาสไซส์เลยพี่ไปลุ้นพวกคอกิลเด้นคอฟุตลายสกรีนวินเทจได้เหมือนกันค่ะแล้วก็พวกแบรนด์แท้ๆลุ้นได้ตอนนี้เหลือแต่ก้อนรีวิวแล้ว 8,900 ราคาดีมากยืดหญิงหมดแล้วพี่ ยืดหญิงของหมดแล้ว เพิ่งปล่อยลูกสุดท้ายในไลฟ์สดไปเลยค่ะพี่
สวยมาก
DC ลิขสิทธิ์
อุ้ย
อุ้ย Japan Zombie Hero ชอบว่ะแม่อาจจะมีแบบต้องซักเก็บขุยทำความวิ Fender หรอเมื่อกี้
ใช่
Fender แบรนด์ลำโพง มีเก็บขุยมีอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างนะพี่นะ 1-20% มีบ้างค่ะเก็บทำความสะอาดเป็นปกติเลยลูกค้า อุ้ยแต่ว่าล็อตนี้สวยอะล็อตนี้ออกสกรีนดีอุ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์
ไอตัวนี้สวยเกิน
อุ้ยสวย ลูกค้า อันนี้เก็บได้นะเก็บขี้ได้เนี่ยดึงออกให้เลยลูกค้าเลิศว่ะ โตเกียวดิสนีย์โตเกียวรีสอร์ท อะไรอ่ะซาซาบิ น่าจะเป็นลิขสิทธิ์การ์ตูน
สวยมากเลยอ่ะ
เนี่ยงานญี่ปุ่นอ่ะมันลุ้นสนุก ตรงที่มันมีการ์ตูนออกแล้วนี่ค่ะ Uniqlo อีกแล้วลูกค้าโปเกมอน โปเกมอนนะ Uniqlo สวย ยืดดำล้วนฮาเล่ยังไม่มีเลยค่ะพี่แต่ว่ายืดเอ้ยหนูว่างๆแล้วไปเอายืดดำเรามาถ่ายรีวิวให้ลูกค้าได้นะ ยืดดำหมีตอนนี้ถ้ามียืดดำล้วนจะเป็นยืดดำเมกาค่ะลูกค้าเดี๋ยวพลอยเอามาถ่ายรูปนะลงให้เพราะว่าตอนนี้มันจะเหลือแต่ลูกรีวิวนะคะก็คือหนูมาแกะไลฟ์สดอย่างนี้แหละแกะไลฟ์สดแกะถ่ายคลิปนะคะพี่ๆงานก็คือเต็มเหมือนเดิมเต็มน้ำหนัก
สวยมาก
เหมือนเดิมนะคะลูกค้า บางทีลูกค้าจะกลัวแบบงานแกะแล้วมันเป็นยังไงงานแกะแล้วคืออะไรให้คัดออกไปหรอไม่ใช่นะแม่เปิดรีวิวแกะ ลวดแกะกระสอบแล้วก็มาเปิดรีวิวแล้วก็เก็บลงกระสอบเหมือนเดิมแต่แค่จะไม่ได้อัดก้อนไปนะพี่สเวตเตอร์คอกลมยังเลยค่ะพี่นิกรอนะไหมพรมผ่าหน้าหมดแล้วลูกค้าเหลือแต่งานป้ายบูแล้วตอนนี้บูหนู LW20 เราเหลือจากลูกค่ะ
ทำโชว์ไปแล้ว
สักครู่นะคะ
โชว์ไปแล้วลูก ผ้าวอฟเฟิลค่ะ feel นี้ Uniqlo
LW 207ค่ะ
KLW20 ป้ายบูเพราะว่าป้ายบูเพิ่งมานี่หว่าแต่ฉันไม่อยู่ใช่ไหมวันนั้น ป้ายบูก็มาแล้วพี่เป็นงานป้ายบูรุ่นพรีเมียมลูกค้ารหัสลูกนี้ 8,900 นะส่งฟรีนะเสื้อยืดชายแบรนด์โคตรเยอะเลยยูนี้เยอะมาก นะ Import แล้วก็ Export เข้ามาอีกรอบนึง <laughs> รหัส CF
ต่อเต่า70ค่ะ
ตอเต่า70ค่ะพี่ รหัส CF นะตอเต่า70ค่ะนี่ Uniqlo ใครอยากได้ยืดชายลูกค้า ยืดชายยกสอบแขนสั้นนะ
ไอรอนมอสค่ะ
Iron Man Marvel ค่ะ Calvin Klein ค่ะ CK ตัวอย่างใหญ่เลย
ลูกรีวิวไปแล้วนะคะ
รีวิวไปแล้วนะคะอุ้ยโกดล็อตนี้สวยจริง
สวยจึ้ง
สวยสวย
ทำถึงเกินคุณนะ
โบนี่โมนี่นี่ สวยสวยลูกค้า งานโอเคงานโอเค เล่นได้น่าเล่นนี่แหละอุ้ยไอตัวนี้มันไอนี่ไอ แบดแบด Hello Kitty Japan นี่ ตอนแรกไม่ได้อ่านป้าย Hello Kitty Japan นี่
คุยผ้าใหม่มากคุณพี่ไม่อยากจะบอกเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ไปเกตค่ะนี่ big logo
น้องมอส
นะคะสีพื้นแคนโก้
พ่อมอส
Uniqlo โอ้โหแม่ สวยล็อตที่แล้วอุ้ยลูกนี้มีฮาเล่นะลูกนี้เด็ดฮาเล่ได้แล้วแม่อุ้ยพี่ขอดูคอฮาเล่ได้ปะลูกค้าเดี๋ยวเอาคอฮาเล่ให้ดูเผื่อใครว่าทำราคาได้ไหม แม่ งานป้ายนะอันนี้ไม่ได้ปั๊มคอแต่เป็นป้ายแบบนี้เลย นะคะ อย่างนี้เลย Made in USA นะ Made in USA นะพี่ป้ายพวกนี้ปลอมไม่ได้นะผิดกฎหมาย นี่ สวยมากฮาเล่สีฟอกสีสนิม โคตรสวย พี่สาว
มันไรเดอร์ไฟหรือมอส
สวยมาก
สวยมากเลย
โคตรชอบเลยฮาเล่ตัวนี้สวยมากไอ้แล้วก็ไอ้ตัวลายกัดอ่ะสวย
ใช่ใช่ตัวนี้ก็
เออตัวลายกัดสวยมากพี่ hood รีวิวยังเลยค่ะ
พี่จะได้โชว์ที่พี่ถือ
hood ยังเลย
มอสส่งมาให้
อุ้ยสวย ตัวนี้สวยของเราดูธรรมดาไปเลยสีพื้น ของเขามีสกงสกรีนกันพร้อม
หอมมาก
เฮ้ยจะออกอะไรอีกปะเนี่ยจะออกอะไร
มาไรเดอร์
เหลือเชื่ออีกปะเนี่ยเพราะว่าอันนั้นคือป๊อตซี่แบบว่า คือมันโผล่ออกมาข้างก้อนเลยฮาเล่ เออฮาเล่ป้ายมันแลบออกมาข้างก้อนเลยพี่
ปอซี่ขยี้ใจ
<laughs> อุ้ย
มาไรเดอร์เดโนพี่
รู้จักเลยเหรอ
เอ้ถามมอสพี่ แต่มอสดูบ่อยพี่
พี่ไม่เชื่อมอสแหละ
ใช่พี่ที่มันนั่งรถไฟ
ชอบพูดชื่อเรื่อง ที่ไม่จริงกับพี่
ไอ้โมจริงพี่เลย
<laughs> หมดแล้วนะลูกค้ายืดอ่ะสวยแต่อยากโชว์วินี่ของลีค่ะสวยอยากดูอยากดูอีกนะคะลูกค้า
อิงฮันเตอร์
มีอะไรต่ออีกมีเสื้อกีฬา
ฮันเตอร์ฮัน
นะคะอันนี้เกี่ยวปะอันนี้ของเราปะไม่ใช่ใช่
อะไรนะไหนดู
อันนี้ไม่ใช่ใช่ปะโอเคมีเสื้อกีฬาลูกค้าแล้วก็605มายัง
เขาบอก
อันนั้นกางเกงกีฬาอะไรกะ เกงกีฬาขาสั้นกอ เออ อุ้ย
เกงกีฬาขาสั้น
มีกางเกงกีฬาขาสั้นด้วยลูกค้ารอบสาวรอบสาวนะคะลูกรีวิวไปแล้วลูกใหม่ตอนนี้ก็โซเอาแล้วลูกค้าค่ะโซเอาเรียบร้อย
สวยมากเลย ว่าสวยขนาดไหน
คืออะไรอะตรงนั้นอะ
เกินเรื่องเกินราวเกินไปเกินจริง
เกินจริงเกินใจ
เฮ้ยไปอีกแล้ว
ของลีเหรอ
ใช่
เออแล้วสวย It's Lee forever เนี่ยแต่ชอบลีตรงนี้มากชอบโลโก้ตรงนี้อุ้ยล่วงล่วง
สวย เลย
ชอบตรงนูนตรงนี้มากสวยโอนแล้วค่ะพี่ลินจงขอบคุณค่ะ ส่งของรอบวันพรุ่งนี้เลยลูกค้าใครจองเข้ามานะคะ Converse ส่งมาส่งพรุ่งนี้เลยส่งวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีนิ่มด้วยมีรอบส่งขึ้นเหนือเนาะลูกค้าเป็นไงบ้างน้ำท่วมน้ำอะไรตอนนี้เห็นข่าวน้องชงน้องช้างโอ้ย
พี่พลอย
เฮ้ย
สวยมาก
โคโรนา
โควิดเหรอพี่
โอ้โห
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรมากวาลุน
เออ อย่าให้เห็นว่ากิน <laughs> สวยจัด สวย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  รอบขึ้นเหนือวันพรุ่งนี้นะลูกค้าถ้าเกิดแบบว่ามีขนส่งเขาแจ้งแบบว่าพื้นที่ไหนล่าช้าเดี๋ยวหนูจะรีบอัปเดตในกลุ่ม Line Open Chat เลย Adidas Big ดอกใหญ่มากลูกค้าเข้ากลุ่ม Line กันหรือยังลูกค้าเข้ากลุ่ม Line กันยังลูกค้าอย่าลืมเข้ากลุ่ม Line นะ กลุ่ม Line สำคัญมากแม่บางทีแบบว่าช่วงบางที Facebook หนูมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่สาวทักเข้าเพจไม่ได้ยังมีไลน์กลุ่มนะคะให้พี่ๆตามของหรือว่าสอบถามข้อมูลกันได้
สวยมากเลย
มอสช่วยด้วย ช่วยเบรกให้พี่ได้จุบป้าหน่อย <laughs>
ครับ
นี่
จัด
ไอ้มอคือแบบว่าไอ้มอคือแย่งดึงออกจากมือกันนี้
ได้เหรอพี่
ได้เหรอพี่นี่สีพื้น เนี่ย เห็นคออย่างนี้แวะดูก่อนเผื่อเป็นเห็นปะ Uniqlo สีพื้นลูกค้า
ฉันโลกคู่กัน
เลิศนะ ยืดชายขอบคุณมากค่ะพี่ใครจองได้ถือว่าแบบว่าเลิศเลยล็อตนี้
โลกคู่ขนานค่ะ
ตบมือให้จริงๆลูกค้าเดี๋ยวไปต่องานเสื้อกีฬากันดีกว่า เว้ยอันนี้แบรนด์แบบว่าอันนี้ป้ายเกาหลีนะ
อยากโชว์ไม่อยากถือ
นี่ อันนี้จะเป็นป้ายเกาหลีพี่ป้ายคออย่างเงี้ยปกติจะเจอกระสอบเกาหลี
อุ้ยทำไมที่ป๊อตถือมีแต่สวยๆวะ
ปอมันคัดมาแล้ว สวยจริง
สวยจริงไม่จริงนะ
เออสวยจริง
ดูสิ
สวยจริงไม่เล่นโอ้โหแม่ ดูดิ โอซาก้า ไมชิม่า
นี่
Rock Festival
สวยมาก
สวยจริงว่ะ ชอบอ่ะแม่ล็อตนี้สวยแล้วมาน้อยเนี่ยไอ้วันไหนล็อตมาสวยๆนะมาน้อยบาปมาก
เนี่ยตัวนี้โคตรสวยเลยโคตรชอบเลย
บางล็อตนี่คือได้มาแบบ10 ลูก20 ลูกล็อตนี้สวยวิมีติด hoodie นิดนึงนะคะนิดนึงนะนิดนึงนะ KWE มาอีกทีเมื่อไหร่พี่ธริยา KWE ประมาณอุ้ยฮาเล่นางเอกของวันนี้ฮาเล่เดวิสัน ฮาเล่โคโรนาสกินสวยมาก สวยจริงสวยจริง
10
211เสื้อยืดเหรอ
210ค่ะพี่ หมายถึงว่าเสื้อกีฬา
ไม่ขอดู
อ๋อต่อไปเสื้อกีฬาใช่ใช่ KWE มาอีกทีสิ้นเดือนค่ะพี่สิ้นเดือนนี้ ช่วงประมาณไม่เกิน25นะปกติหนูจะเปิดจองประมาณไหนล่ะพี่ เปิดจองประมาณนั้นเลย นะคะ มาดากัสการ์ I like the movie <laughs> ร้องก็ไม่ถูก ราคาเท่าไหร่เสื้อยืดชาย 8,900 ค่ะ 8,900 ราคาดีนะลูกค้าถ้าอยากได้งานญี่ปุ่นเกาหลีตอนนี้มีเกาหลีด้วยนะลูกค้าเกาหลีซื้อได้ KRYC 050 ค่ะซื้อได้ซื้อได้ ลุ้นแบรนด์พวกเนี้ยเยอะ แบรนด์เนี้ยเยอะ ลูกค้าแบรนด์เนี้ยเยอะ ป่ะ ไปต่องานเสื้อกีฬากันลูกค้าจ๋า ตาม605พี่ด้วยนะมีใครไปเอายัง
ให้พี่บาสตาม605ให้หน่อย
เออ
605
ใช่
605บางบาส
เออบางบาสดูให้หน่อย
บางมอส เฮ้ยไอ้ป๊อต เชี่ย
อะไร
ใช่ปะไม่ใช่ ตกใจหมด
พี่อะเห็นแล้วแล้วมันไม่ใช่
เอาเหรอ
เออหุ้ย
ไอไล
แหวะมัน